โลจักบาทครับ
โล260ครับ
ฮะ
260
260
ครับผม
นี่บ่260 บาทพี่น้องพวกซื้อกินอยู่เด้ โอ้ อันนี้ตับ
ครับ
เอาโลนึงครับ
เอา รวมข้างในไหมครับ
ฮะ
โลนึงเอาแต่เนื้อหรือว่ารวมข้างในครับ
ก็ เอาตับเอา อันเนี้ย30 กีบว่ะ อันนี้ไม่เอา
เอาแต่อันนี้นะครับ
ครับ
เอาเลือดกับเพียงไหมครับ
ครับ
ตั้งเป็นไหม
อันนี้260ตอน240
ขอบคุณครับ
<laughs> จอดรถไว้ฝั่งนู้นขี่ย้อนสอนมาแค่ปู๊มาแต่ผม โอ้ยวิ่งเร็วแต่เนาะ ไปไม่ได้รถเยอะ แหม มันคือสิข้ามทางได้บัดนี้ โอ้ เอาพอดี นี่พอดี ฝั่งนี้ล่ะ พอดีเลย โอ้ เบาๆ รถเก๋ง โอ้ อยากกินเนื้อกะเสี่ยงคักละข่อย <laughs> โอ้ ขี่จักรยานไฟฟ้ามา ส่ำนี้แหละ
แม่นเขาเอาของข่อยไปกิน หัวข่าแก่ข่อยใส่ถุงไว้ มันเป็นไผ
โอ้ย จักแล้ว
คือว่าเด้อ เอาของกูไปกิน มันนายแต่ลูกน้อง
อ้าว โอ้ย ตับก็ตอนบักใหญ่หนึ่งไหม
เจ้าเอาของข่อยไปกิน หัวข่าแก่ของข่อยอุตส่าห์เอาไว้ว่าจะเอาไว้ใส่ต้มนั่นต้มนี่
ลืมมาบีให้ตัวนี้ ให้แต่เพี้ยกับเลือด
เจ้าบ่ถามเอาจักเม็ด
ลืมเพี้ยพี่น้อง
มันมาสิไปเฮ็ด
มันคือสิแซ่บบาด
อันนี้ก็เหม็นคืออีหยัง ไปซื้อให้ได้ไปร้านนี้ได้นี่จ้ะ
<laughs> เพี้ยขวดติ เพี้ยสำเร็จบ่ เพี้ยใน
ถิ่มซื่อๆ บ่แซ่บที่ไหนบ่มี ขวดละ 10 กว่าบาท สิลวกสะดุ้ง เนื้อดีๆ เอาขี้มันใส่
อันนี้เฮ็ดหยังซั่นนี่
สิลวก เฮ็ดน้ำอันลวนมัน
น้ำลวน
ซอยแล้วมันจังสิลวน ลวนจุ ก้อยจักหน่อยนะ เขาก็เล็บออกให้เจ้าเลยนะของ ชั่ว ชั่ว
อย่าใส่หลายๆ มันสิขมโพด
บรรยากาศในตู้ ถุงใหม่ๆ ข่อย
อันนี้ลวก รวน
ฝนสิตกเลย อ่าวกลาง
เออ มันครึ้มอยู่ ไปซื้อเนื้อ
มันมามักแล้วอยู่ไสได้กินเด้อทุกคน พ่อแม่เฮาพากินจักหน่อย ของเสริมพลัง
ชิมเบิ่งดู เอาชิม ชิม เป็นไง
แซ่บ
แซ่บแล้ว
แต่บ่ขมปานใด ข่อยมักขม ข่อยจ้ำ
อันนี้แจ่วเพี้ยบ่
แจ่วเพี้ยนี่แหละ <laughs> สูตรพุ่น
สองอัน
สูตรเจ้า บ่ อันนี้เพี้ยต้มมันน่ะ เพี้ยเจ้าว่าเหม็น
อันนี้น้ำจิ้ม
เพี้ยอันนั้นคือกัน จิ้มขมคือกัน
จิ้มขมคือกัน ไป
เอาใส่อีกเนี่ย ข่อยบ่ขม เจ้าซิมเบิ่งกันนะ
พอละ นี่เดี๋ยวเจ้าก็มาจิ้มอันนี้เอา มันก็ขมแล้ว
ไปค่ะ
เฮ็ดขมคักหลาย ตามัว ตาฟาง
ไปใส่ละ สูตรแจ่วขมๆ พอ สดแจ่วเพี้ย